ก็เดี๋ยวจะทำไข่เจียวหมูสับนะฮะเดี๋ยวสับหมูมีโคนต้นหอมมีรากผักชี เราจะสับหมูก่อนนะฮะ ไข่เจียว2ฟองพอนะครับ มันเหมาะที่สุดแล้วที่จะทำไข่เจียวหมูสับ วันนี้ขี้เกียจก่อเตาเนี่ยขออนุญาตใช้เป็นเตาไฟฟ้านะครับ รากผักชีใส่ไปเลยนะฮะ เราผักต่างๆค่อยๆใส่ไปนะฮะเดี๋ยวจะกระเด็น ของเหลือๆในตู้เย็นเอามาใส่ให้หมดครับ เดี๋ยวปรุงรสด้วยรสดีนะครับนิดเดียวนะครับไม่ต้องเยอะเดี๋ยวเราจะต้องใส่ในไข่นะฮะ เอาแค่เอากลิ่นพอนะครับ แล้วก็พริกไทยอีกนิดนึง ของแถม กระเด็นกระดอนไปหมดแล้วจะเหลือให้กินไหมเนี่ย ก็จะเหลือประมาณนี้นะครับผักกระเด็นหมดแล้วครับไม่ได้อยู่ในหมูเลย ผักไม่รักดี ก็จะได้หมูประมาณนี้นะสำหรับไข่เจียว2ฟองนะครับ ครับประมาณนี้ฮะ ระหว่างรอเตาร้อนเดี๋ยวเราจะมาตอกไข่ ตีไข่รอกันดีกว่า2ฟองพอนะครับเหมาะที่สุดนะที่ ทำทานในแต่ละครั้ง ก็ดีนิดนึงฮะ ไทยจี๊ดหนึ่ง เทน้ำมันฮะ นิดเดียวนะครับ นี่เป็นน้ำมันหมูนะครับ หอมมาก ขอบอกเลย เจียวเอง หอมมากๆ เดี๋ยวเราจะผัดหมูก่อน เดี๋ยวเราจะผัดแค่ให้มันแห้งนะครับ เอาแค่หมูสุกเฉยๆ เติมน้ำมันลงไป เติมน้ำมันไปเลยครับ สำหรับเจียวไข่ ใช่ครับ ไม่ต้องห่วงครับ น้ำมันหมูไม่เป็นไรนะฮะ เราทานได้นะครับ ดีกว่าน้ำมันพืช ยังไงเราก็อ้วนอยู่แล้วนะครับ กินกินไปนะครับ ยังไงก็ไม่ตาย เอาละฮะ สิ่งสำคัญของเราตอนนี้ก็คือ รอสักประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ ตุ๋นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวแซะซะหน่อยนะครับ ไข่ที่เจียวด้วยน้ำมันหมูนี่บอกตรงมันหอมมาก หอมสุดๆ ไปเลย รอไปเรื่อยๆ ครับ เหลืออีก 3 ชั่วโมงครับ กลับซะหน่อยครับ โอ้ ดีมากเลยดู เอ๊ะ ทำไมสีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ปกติที่ทอดไข่เจียวนี่สีมันจะเหลืองอร่ามนะเนี่ย เพิ่งเคยทอดไข่เจียวได้ขาวแบบนี้ แปลกๆ ดี รบกวนเฝ้าให้แป๊บหนึ่งนะครับ ยอดเยี่ยมครับ สวยงามมากครับ นะ ตักใส่หม้อข้าวเลยนะครับ เดี๋ยวไปกินกันในหม้อข้าวเลยนะฮะ ไม่มีมนุษย์ดีๆ ที่ไหนเขาทำกันนะครับ กินข้าวในหม้อข้าวนะครับ แต่ผมเป็นครับ ผมทำครับ ไข่เจียวสีขาวเพิ่งเคยทำได้เนี่ย น้ำมันราดหน่อย เป็นน้ำมันหมู นี่ครับ คลุกไปเลยครับ มีน้ำปลา มีซอสคลุกเข้าไปได้เลยนะครับ หอมมาก หอม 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 เพิ่งเคยทำ เพิ่งเคยทำแบบเนี้ย หอมมาก หอมมาก ครับ ข้าวเปล่าอร่อยนะฮะ ไข่เจียวทิ้งมันไปครับ ครับผมครับ